ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนซีสเกต หรือหนุ่มอีสานมาทำงานใต้นะครับเนาะ ส่วนกล้องกี่เทาเฮากันรถก็ได้ตักไปถิ่มเป็นบางส่วนเนาะครับเนาะมันหลายเกินไป รถตักก็ได้มาตักไปถิ่ม เอา ส่วนเสานี่ครับคือเก่าครับพาพี่พาน้องมาสำรวจกงเฮา มาสำรวจกงคือเก่านะครับเนาะ อ่ะ เป็นจังใด ได้บ่ได้มานบ่มาน อุ้ยพี่น้องกงลัน โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทายให้พี่ให้น้องเห็นนะครับเด้อ เข้าใจตรงกันพี่น้อง เนาะ ได้ยินแต่เสียงนะครับเนาะได้ยินบ่มันเต้นตั้มกง อืม ตัวอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปล่อยมันไปครับบ่ทายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเอาไป อืม ไปแล้วพี่น้องปล่อยมันไป พี่น้องก็คงสิหูเนาะครับเนาะตัวอีหยังก็ได้ ตัวอันนั้นละไปเอากรงเขาไปแช่น้ำ ปล่อยมันไปครับเพิ่น โอ้บักพริกผมเน่าไหมพี่น้อง บักพริกผมมันเน่ามันเป็นต้องฉีดยาบ่หรือว่าจังใด มันเน่าครับอืม มันบ่ทันแก่แต่มันเน่า โอ้เสียดายเด้พี่น้องเฮ็ดจังไดบ่ฉีดยาบ่ ฉีดผมก็บ่อยากฉีดปานใดแล้ว โอ้ดกแฮง เก็บไปขั่วตำบ่ มื้ออื่นก่อนสิมาตำบักพริกดิบเนาะพี่น้องเนาะขั่วใส่หัวหอมกระเทียม ตำบักพริกดิบนี่ก็สวย ผักเสียนก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วพี่น้องผมเอามา ผักเสียนมันเกิดนะครับผมก็ได้ เอามาหวานเนี่ยนั่นนี่เน่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยหยังวะ โอ้ ตัวมันเกิดกำลังมีเนาะพี่น้องว่าแต่มันสิบ่ปงว่าแต่มันสิบ่เกิดครับ ที่เอ็นปลูกใหม่นั่นพี่น้องนี่ นี่ ฟังนี่บ่ทันขึ้นอยู่ กำลังแตกว้านั่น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 เออ ใจห่อนก็มันก็บ่ได้ดอก มันกำลังขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ฟังท่านนี่ก็บกฮงสุกพี่น้องเอ้ยปล่อยมันสุกอยู่หันละ อืม ไปให้กระหลอกกิน ปล่อยไปให้กระหลอกกินนะครับเนาะ เขาบอกเอา เป็นไหนกงสองเฮา อุ้ย อุ้ยพี่น้อง กล้องสองกระลั่นครับโอ้ย พี่น้องฟังเสียงมัน โอ้ย ตัวนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาทายพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอ้ย เบิ่งมันพี่น้องมันเต้นต่ำ ฮะปล่อยนะครับเนาะมาทายพี่น้องเบิ่ง เข้าใจตามนี้ครับ ไป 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 โอ้ย เอากงไปแช่น้ำนะครับเนาะปล่อยมันไปล่ะ ว้า กงสองหลังสองโตแต่บ่ได้ บ่ได้เลีย เอา โอ้ยสองหลังเฮาสองโตพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำคือสิขุ่นๆเนาะบัดนี้น้ำบ่อป้าผม ใส่น้ำนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำไปก่อนครับ บ่ใส่บ่ได้ดอก โอ้น้ำคือสีขุ่นๆพี่น้อง ผมว่าโต้อันนั้นมาลงอีกแล้วนี่ ตัวเงินตัวทองมัน โอ้ย ฮะ เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง มามาลุ้นกัน สิได้กินบ่หลังนี่ หรือว่าสิบ่ถือก หรือว่าสิถือกโต๊ะนั่นอีก ลุ้นไปนำกันพี่น้องเอา โอ้ยกงลันนะพี่น้องเด้อ กงลันครับผม เนี่ยคือบ่มีโต๊ะ กงลันบ่มีโต๊ะ กุ้ย กุ้ย กงลั่นแบบไหนลั่นบ่มีตู้ เหงือก็ยังคือเก่า แสดงว่ามันเหยียบหลังกงพี่น้อง เนาะบ่เป็นหยังครับ โหลดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปให้นะครับเด้อ ส่วนจะเพจอีหยังกะติดตามครับเอาสำหรับคลิปนี้ ช่วงนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อคลิปนะครับเนาะ ไปพี่น้องมาต่อคลิปให้ มาเก็บพริกไปตำน้ำพริกกะปิดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นจาก เอาไว้มันก็สิเน่าทิ่ม เก็บไปตำน้ำพริกกะปิดีกว่า ว่าเอาไว้ดอก เอาไว้ก็สิเน่าเนาะครับเนาะ เน่าอีหลีนั่นแหล้ว ย้อนอันหน่วยมัน แก่ๆจังหน่อย ตุนละเก่าหน่วยสิบหน่วยสั่งมัน ขัวใส่กระเทียม ใส่หอม หัวหอมกระเทียมตำใส่ กะปิบัดนี้ โอ้ยแสบปันยัง ข้าวเหนียวจำ อ่ะ ตัวนี้เด้อ่ะ ตัวนี้ก็เก็บอันไว้ตั้งไตมัน อย่างอีก คือสิเต็มไว้แถมเมมโมรีนั่น โอ้ยกินบ่เบิดแล้วพี่น้องนะ เอาไว้บ่ได้เนาะครับเนาะ เอาไว้ก็สิเน่าตัว ตัวอย่างมันมีเห็นบ่แห้งนะ <laughs> พ่อครับตำนี่ เดี๋ยวไปขัวตำแล้วสิรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อนะครับเนาะ อ่ะ เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนตอนนี้ เดี๋ยวตำแล้วรีวิวต่อ ฮ่าฮ่า มาบัดพี่น้องกินข้าว นี่แหละครับบักพริกดิบเฮา ไปเก็บมามาหั่นนี่ก็มาขัวตำใส่กะปิ กับข้าวเฮากับเกาเหลาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เกาเหลาหยังเกาเหลาเนื้อเปื่อยตัวนี้ เกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ ทางนี้ของหวานเฮาคือเก่าบักแตงโม บ่ขาดพี่น้องบักแตงโมของหวาน ผมกินข้าวบ่ขาดของหวานครับ ซื้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวนี่ก็ซื้อมาครับบ่ได้เฮ็ดบ่ได้นึ่งบ่ได้หุง เกาเหลานี่ก็ซื้อมาครับ ก็เราก็ซื้อเพิ่นมา ข้าวก็ซื้อเพิ่นมา เฮ็ดเองแต่ น้ำพริกกะปินี่ล่ะไปเก็บแล้วมาขัวตำมาหั่น อ่ะ โอ้ยมาพี่น้องมา กินให้เบิ่งจะคำสองคำ ถือว่ารีวิวเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายๆอย่าง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักโม่ก็หวานคัก บักโม่ก็หวานแห้งพี่น้องเลย จักแมนบ่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำพริกกะปิกับกับเหลาเนี่ย มันเข้ากันบ่ล่ะ เขาบ่เขาก็กินเนาะพี่น้อง เอามา เอาพี่น้องก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปก็สิยาว เพราะว่าถ่ายมั่งแต่ยามกงหนูไปเกี่ยวกับพริกเด้อ พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ